เอาละครับทุกคนวันนี้ ช่องผมนะฮะ ผมมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ทุกคนนะทุกคน นี่ก็เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกนะทุกคนอยู่ในกล่องนี้แล้วนะ มูลค่าแพงมาก ผมบอกเลยต้องดูคลิปนี้ให้จบนะสำหรับคนที่ดูอยู่ เอาล่ะไปเปิดกัน ดูสิจะเป็นกุ้ง lobster อเมซอนหรือเปล่า หรือว่าจะเป็น เนื้อแบกิวเฮ้ยไม่ใช่เนื้อวากิว เนื้อแบกิวบ้าหรือเปล่า กลิ่นแบบนี้ใช่เลยครับท่านผู้ชม กลิ่นแบบนี้นะ ต่อให้ผมไปขนส่งอ่ะผมไล่ดมทีละกล่องผมรู้เลยว่ากล่องเนี้ยของผม ดูทุกคน ดู งงใช่ไหมมันคืออะไร มันคือโอ้โห กิน10 เดือนก็ไม่หมดหรอกมั้งเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวผมแกะให้ดูทีละอันเลยแล้วกันนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวผมขอแกะอันนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยตัดไป เรียบร้อยครับทุกคนนี่ก็คือ น้ำพริกที่ผมชอบกินที่สุดในโลกนะทุกคนอันนี้ก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะ นี่ฮะ กับอันนี้ครับสิ่งที่ทุกคนถามว่ามันคือรากอะไรนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมจำไม่ได้ละ อันเนี้ยฮะโอ้โหเป็นกิโลเลยทุกคนแพงนะครับเนี่ย ส่วนนี้ก็เป็น ผักกาดส้มนะทุกคนเขาเรียกว่าผักกาดดองแถวภาคเหนือส่วนอีก2กระป๋องนี้ก็คืออันนี้เลยฮะตัวนี้ signature ของผมมากตัวเนี้ย ผมเข้าป่าผมบอกเลยผมมีอันเนี้ยอยู่ได้เป็นเดือนนะครับแค่อันเดียว โม้แหละทุกคนไม่ต้องฟังผมหรอก นะครับ ผมจะบอกเลยนะว่าอาหารที่อร่อยที่สุด ของผมเนี่ย ไม่ใช่เป็นเนื้อแบกิวหรือ lobster แพงๆหรอกนะทุกคน แต่มันคืออาหารบ้านเกิดของผมเองนี่แหละฮะที่ผมกินมาตั้งแต่เด็กแล้วผม ซึมซับไปกับมันเนี่ยฮะเขาเรียกว่า single origin ของแต่ละคนนะทุกคนอันนี้ก็แล้วแต่นะแต่สำหรับผม อันนี้อร่อยที่สุดแล้วแหละ เอาล่ะเดี๋ยวกดติดตามช่องนี้ไว้ทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้านะเราจะไปกินตัวนี้ก่อนเลยประเดิมก่อนเลยนะทุกคน ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็น EP ต่อไปนะทุกคน สองอันนี้น่าจะเป็น EP ต่อไปแต่ผมขอประเดิมตัวนี้ก่อนผมอดมานานแล้วตัวเนี้ยผมอยากกินมาเป็นปีแล้วผมพูดจริงนะเนี่ย ตั้งแต่ผมมาอยู่กรุงนี่ผมไม่ได้รับประทานอีกเลยนะทุกคน สำหรับคนที่อยากจะหาซื้อตัวนี้นะ search คำใน Google ว่า น้ำพริกเล่ากังมานะทุกคนแล้วมันจะขึ้นเองโอเคแค่นี้แหละกดติดตามด้วยล่ะมีอะไร